สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชาเขียวมาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ สารสำคัญที่พบได้ในชาเขียว ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนจำเป็น วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E สารในกลุ่มแซนทินอัลคาลอยด์คือคาเฟอีนและคิโอฟิลิน ซึ่งเป็นสารที่มีการกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลาง และสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่เรียกว่าคาเทชิน ชาเขียวสรรพคุณดีๆช่วยอะไรบ้างครับ ต้านเชื้อโรคได้หลายชนิด ช่วยแก้บิดท้องร่วงท้องเสีย ลดการสะสมไขมันในร่างกาย ลดการอักเสบของร่างกาย เพิ่มความสามารถในการจดจำ มีฤทธิ์ต่อต้านการทำงานของเซลล์ไขมัน แก้เมาเหล้าทำให้สร่างเมา ลดไตรกลีเซอไรด์ ลดคอเลสเตอรอล ลดการเกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือด เพิ่มการใช้พลังงานในร่างกาย ลดการดูดซึมไขมันในลำไส้ ลดการสะสมของไขมันในหน้าท้อง ลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วในถุงน้ำดี ทำลายเซลล์ร้าย และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคร้ายได้หลายชนิด เมื่อท่านทราบแล้วครับว่าชาเขียวมันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูลหรือแบบเป็นผงชงน้ำดื่ม จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมายท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามกับกระผมอาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ 081-376-6437 ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ